ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้มาหาลุงผู้ใหญ่ลาผู้ใหญ่ลาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้มายังไง จะแบ่งตัวไหน
แบ่งแบ่งไอ้หลุง
ไอ้หลงทีนี้มีเชยขึ้นมาสองตัวจะแบ่งตัวตัวเก่งตัวแรก
เออเออตัวแรก
ลองจากไอ้บ้านดีเดือดตอนนั้นเนาะอ่ะไปไปดูดิพาไปดูดิตัวนี้เฉลยประมาณเท่าไหร่
เออเออเออ
สามร้อยได้ไหม
ถึงนู่นละมั้งตัวนี้มัน
นกนกนกคู่ชีพนะครับ
ตัวแรกเขาอะ นกคู่ชีพอะ
ตัวเก่งมีอ่างกี่คำตัวนี้แต่หัวไม่สวยนะบอกก่อนแต่เก่ง
หัวไม่สวยนกกระปูตีโดด
อันนี้คือเคยไปแข่งเข้ารางวัล
เออไปแข่งได้ได้ที่สองที่สอง
ได้ที่เท่าไหร่ ที่สองเดินบ่ไหว
เดินมาไหว
เออเอา
ได้ที่สอง
เอออันนี้คารมสุดยอด
เออ
เป็นนกแก่เรียกเนาะ
นกแก่เรียก
เล่นทั้งวันสายภูเขา
อ่างด้วย
เออสายภูเขา
โฮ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 อ่างด้วย
มีหนุนมีขัดครบ
เออ
แล้ว เข้าแข่งนี่กี่ครั้งแล้วตัวนี้
โอ้บ่อย
นก
มา
จับประจำอ่ะ
เออมาตอนหลังมาตอนหลังเอาไอ้ลาดแฉไงว่ามันมันเร็วดีไง
เออฝึก เออ
ไม่ได้เอาไอ้นี่ไป
มัน มันแก่ครูตัวนั้น
แกแกเรียกตัวเนี้ย
เออไอตัวนี้จะเป็นนกแก่เรียกนะครับ
เออครู
แต่รับประกันความเก๋า
เก่าแล้ว
หัวไม่สวยนะบอกก่อน
หัวนกกระปูโดดใส่ไง
เออแต่ไม่มีลบพวกเนี้ย
บ่มีลบ
นกกี่ปีลงตัวนี้หกเจ็ดปี
เออหกเจ็ดปี
เฉลยสามร้อยกว่า
เออ
ตัวเก่งเลยเอาเดี๋ยวไปจดให้ดู
เออไปจดมันดู
อันนี้นี่แย่เศร้าไม่ทันสุด
เดี๋ยวถ้าไม่แต่ก่อนนี่โอ้อยู่ท้ายรถนี่ก็แบบสุดยอดเลยเว้ยอยู่บ้านกับเมื่อวันเมื่อวันอยู่
<laughs> ไปแข่งกับเขาได้ที่สองว่างั้นเดินเดินสู้เขาไม่ไหวแพ้เขาแต้มหนึ่งแล้วลุง
เออ เดินสู้ไม่ไหว
เอา ดูมันจะอ่าง
เดินสู้ก็ไม่ไหว
อ่างให้ฟังบ่ อ่างนะ เก๋าอีกแล้ว เห็นนก นี่ เออ สาม สามอ่างประมาณกี่คำลุงสูง
สี่ห้าคำอ่ะบางทีอ่ะอันนี้เมื่อกี้ที่สามเนี่ย
เออ เออมีหนุนอ่างไหม
เออหนุนมีมี
คาลมไหม คาลมหนาไหมตัวเนี้ย
เออหนา
เออ
มีให้หัวควยอีกโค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 ยอะไรเงี้ยมันมันยัดยังไงไม่รู้
หก คนหรือนก
นกกันเนี่ย
เอาเลย
บางทีมันโมโหโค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 ย
เนี่ย เอาตัวเก่งใครจะเอา ที่แรกโอ้ไม่ให้ผมลองแย่ดูเดี๋ยวจะขายถ้าถ้าราคาตรงกันแบ่งเนาะลุงเนาะ
เออแบ่ง
เอาเดี๋ยวดู
เพราะว่ามันมีนกต่อไอ้
เออ เออ เดี๋ยวดูมันเล่นเดี๋ยวดูมันเล่น ลงปีกเรียกแมงหมดวันแล้วมั้ง
หวันขยันใช่ไหม
สิบไม้กับสิบไม้นกตัวเนี้ยยันข้ามกึก
เออ กำกึกนะเว้ย
กระแทกไปยังไงก็เล่น
เออกับทางงานมันอยู่กับลุงไม่ได้นกนกขี้เกียจอ่ะ
เออสอง
เจ้าของมันใจร้อน
สาม เอออ่างสามถึงห้า ตัวนี้คือนกต่ออาชีพ
นกต่อที่ตัวแรกไอ้ตัวสอง
ตัวติดมือ เออ
ตัวสองเนี่ยเนาะร้องจากบ้านที่เดือดอ่ะ
เฉลยสามร้อยกว่าสายภูเขาสายป่าสายไฟไม่เคย
ได้มาจากเขาบ้านหลุงอ่ะ
เออชื่อไอ้ท่าหลุง
เออชื่อไอ้หลุง
ไอ้หลุงนะครับ
ได้มาจากบ้านหลุงไง
ตัวนี้ตัวเก่งเลยนะครับ
โอ้
เอาใครไว เออ หัวไม่สวยนะ อันนี้เป็นกี่กุกนะลุง
กุกเดียว
กุกเดียวล้นๆเลย
ส่วนมากจะเป็นนกกุกเดียวกันบ้านนี่ไม่ชอบนกสองกุก
เออ เออ ถ้าไม่มีอ่างไม่มีอะไรบอกไว้
เออไอ้เจ้า
ตัวนี้ตัวเก่งนะครับผม
เจ้าโพโถนี่เขาสู้อะไรเนี่ย
เจ้าหลุง
อ่างต่ออ่างเจอกัน
อ่างทุกยก ถ้านกป่าเข้าจะอ่างเยอะ
ขยับมา
สุดยอดนะครับ ตัวนี้ถึงไหนถึงกันนกตัวนี้เพราะว่าไปต่อทำกัน ได้ที่สองหรือล่าสุดที่ว่า
ได้ที่สอง
ได้กี่แต้ม
สองแต้ม
สองแต้มหมดวัน
เดินไม่ไหว
เดินบ่ไหวสู้วัยรุ่นบ่ได้
ไปรุ่นได้
โอ้ผมยังยอมลุงแกนะ นี่ครับ
เอามึงเอาดูไอ้อ่าง
เจ็ดปีเฉลยสามร้อยกว่า อันนี้คือเล่นตลอดเนาะนกเนาะลุงเนาะ เพราะว่ามีดาวรุ่งเชยขึ้นมาก็เลยแบ่ง
เนี่ยมีเฉลยขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหมนะ
เออ ไอพวกนี้เฉลยมันหมดในบ้านเนี่ย เนี่ยใช่ไหมลุง เป็นแถวนู่นข้างหลังอีกเป็นไม่รู้กี่สิบ
ใช่ เป็นแถวข้างหลังอีก สามสิบกว่าที่เก็บที่คัดไว้นะเนี่ย
เออ ปล่อยไปส่วนมากนกไม่ดีปล่อย
ส่วนส่วนมากแมวม้าไงเพราะไม่กิน
ใช่ เออ
เอาแต่เก่งๆมาเลย
เออ อันนี้คือเฉลยสามร้อยกว่าไม่โกหกนะครับผม เพราะนกเล่นทุกไปแทบทุกวันเนาะช่วง
ไปแทบทุกวันนะเว้ยกับคนคน
วันหนึ่งก็สองวันติดสูงสุดกี่ตัว
สองสามเคยได้สามเต็มที่
น่าเห็นไหม เนี่ยหนุนอ่างอะ สอง สาม เออ ยืนพื้นสามเลยนะลุง
ไอ้นั่นก็จะเอาเด็นะ
เออ เขาเก่งนะครับ ราคาตรงกันแบ่งตัวนี้ จริงๆอย่าบอกให้หรอกนกคู่บารมีแก
ครูบารมีกันเลย ดาวรุ่งมันขึ้นมาใหม่หลายตัวแล้วอ่ะ
มัน เออ เล่นใหม่มั่งเนาะ ตัวเก่งๆ
ดาวรุ่งเออ
ใครอยากได้เก่งๆ ราคาตรงกันก็โทรมาเลย ตัวนี้เจ้าหลุงจะเลยสามร้อยกว่านะครับ แต่หัวไม่สวย มันเคยโดนกระปูดสมัยแรกๆนั่นเนาะ
สมัยแรกๆ
อ่างทุกยก หนุนอ่างสับอ่างมี
ฟังเอา นั่น
อืม
นี่ไอ้อ่างอีกตัวนึงอ่ะ
นี่นี่ตัวนี้แกจะไว้เชย เออ แต่เป็นสองกุกใช่ป่ะเออ
สองกุกกินใหญ่เนี่ยอ่างอีกตัวนึงก็เห็นไหม
เออ เออ อ่างยาว
เออดูเอา
แต่เรื่องเก๋าไอ้นี่กินขาด <laughs> เออ
เอากินขาดเนี่ย
นกมัน ไอ้นี่ก็เฉลยหมดใช่หรือ
ใช่
น่ะอันนี้ก็เฉลยมันเนี่ย
เออนั่นก็อ่างนะ
จนเป็นต่อแล้วเนี่ย ดูครับ ดู เดี๋ยวดูมันเรียกเล่น นก
ขยันเล่นได้หมดวัน
วงนอก นะลุง วงนอกดี วงในเหนียว
เล่นได้หมดวันนกนกอันนี้นกบ้านเนี่ยเพราะว่าเจ้าของใจร้อน
เออ ถ้าไม่ดีไม่อยู่ขนาดนี้นะครับ
เล่นได้ถึงห้าโมงเย็น
หกโมงเย็น
ถึงกลับบ้านน่ะ
เออ ไปไกล
ห้าโมงหกโมงคุณเพราะว่าไปไกลไง
ห้าโมงก็ต้องเออ ถ้าไปไกลก็ยันค่ำ
เออเพราะว่ามันเราไปเสียค่าน้ำมัน
อ่ะเดี๋ยวให้ดูลายเจ้าหลุงนะครับ
หัวมันโดดนกกระปูโดดไปไม่ทัน
ไม่สวยนะครับ แต่เก๋ารับประกันความเก๋านะครับ ตัวนี้ไปก็จวดเลย อันนี้นกมือเดียวนะครับ บอกก่อน แกเล่นมือเดียวเฉลยสามร้อยกว่า เนี่ยดูหัวมัน หัวไม่สวยเสียงกลางนะลุงกุกเดียว
เออเนี่ยกระเสียงอย่างได้ยินในโทรศัพท์เนี่ย
เออ
กุกเดียวบ้านนี้ไม่ชอบนกสองกุก
ยกเว้นไอ้นี่
มีไอ้นี่ตัวเดียว
ถ้าอ่างไม่เยอะบอกไว้หรอกดูทรงแล้วเนี่ย เนี่ยครับหัวมันจะโดนนกกระปูดโดดใส่พะเนียดเลยลุง
โดนโดนหลายปีแล้ว
เออแต่มันก็ไม่มีปัญหาการเล่น
เล่นสู้
ติดนกกระปูดกี่ตัวก็ไม่มีหลบ
บ่
ต่อได้ต่อ
เออ
นี่ครับนกต่ออาชีพนะครับ มันสุดยอดเอาจะจัดไป นะครับตัวนี้เจ้าท่าหลุงเฉลยสามร้อยกว่า เอาไปอาบแดดกันสักหน่อยนกไม่เจอแดดเลยมั้งเนี่ย
บ่แล้ว บ่เจอแดดบ่ได้หิ้วเลยตอนนี้พอมีเอาเล่นดาวรุ่งดวงใหม่ไง
อ่าจะฝึกให้มันเก่งถ้าเล่นแต่นกเก่ามันก็เก่งแต่ตัวเก่า
เออเออเล่นมันมีตัวเสยสองตัวคนน่ะ
ไอตัวเก่านี่มันจับแล้วมันเล่นได้ตลอด
ได้ตลอดตอนนี้มีไอ้ลาดแขกไอ้
เออ
นู่นน่ะ
ก็เฉลยมันนี่แหละ
เออ
ก็เฉลยตัวนี้แหละ
เออ
เนี่ยเฉลยมันทั้งนั้นนะครับเนี่ยอยู่นี่ที่พร้อมฝึกก็มีสี่ตัว ห้าตัว
ห้าตัวห้าตัวเนี่ย
นี่ก็ใช่เฉลยเฉลยมันแทบทุกตัวครับอยู่เนี่ย
เออ
เนี่ยครับ จริงๆแกมาค่อยแบ่งตั้งแต่แบ่งไอ้บ้าดีเดือดไปก็
บายดีเดือดไปแล้วทีนี้มันมันมันมองไม่มีดาวรุ่งขึ้นอีกสามแล้วดิเนี่ย
เออก็เลยเอ้าตัดสินใจเอาดู
เห็นบ่เนี่ยดาวรุ่งไอ้นี่ก็อันนี้ก็ได้เฉลยแล้ว
อืม
ไอ้นั่นก็ได้แล้ว
เนี่ยครับ อ่างอาชีพเลยตัวนี้แต่อ่างอ่างไม่ไม่มากเท่าไหร่กลางๆดู
ไอ้นั่นก็ได้หกตัวแล้วนู่นน่ะ
อืม
น้องใหม่ขึ้นมาหลายแล้วเด็เฮ้ยกินอะไรกันน่ะ
เรียก เออ
เดี๋ยวมาแล้ว ยายไปตลาดแป๊บนึง
ลุง ตัว ตัวไหนคูเก่งๆเอามาคูปิดคลิปให้สักตัวดิตัวไหนคูเก่งๆเออมันมันเบื่อกันละ
กูเก่งๆตัวนี้อ่ะเอ๊ะตัวไหน
อ่ะยกไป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 นี่เดี๋ยวเขาจะเอา
อืมเขาจะเอาตัวนี้
เขามาให้เท่าไหร่พันห้าแล้วตัวเนี้ย
ให้พันห้าแล้วลุงปล่อยเออ
ตัวเนี้ย เนี่ยเหรอไอ้อ่างเนี่ยเหรอ
เออ เออตอนนั้นมันยังไม่ได้เฉลยทั้งนะ
ตอนนี้เดี๋ยวแปะปล่อยสองพัน
มาเนี่ยปล่อย
<laughs> เออเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตัวนี้กัน เล่นคนมันเนี่ยลุง
ฮะ
มันเล่นคนไหมเนี่ย
เออจะบอกกับกูนี่จังหน่อย
เออ นกแก่เรียกนะครับ
กูนะมันก็กู แต่มันไม่กูเก่งอย่างในราชเจ๊เท่าไหร่
มันเป็นนกแก่เรียกไงเนาะ
เออว่า
แต่ถ้าเจอตัวคูมันก็คู
เคยเห็นหมดนะ
คูยาวนะนกตัวเนี้ย
กูยาว
คารมดีด้วย สมบูรณ์มากนกนะครับ อืม ตัวนี้เสียงเล็กแก จวดมาก นะครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับผมเจ้า อ่าท่าหลุง อ่างสามถึงห้าคำ ตัวนี้รับประกันเลยเนาะลุงเนาะ
รับประกัน
เข้าหน้าเข้าตามันเป็นนกต่อนี่แหละแต่ให้มันเข้าหน้าเข้าตาหน่อยเปลี่ยนมือไป
เออนั่นเขาหน้าเขาตาก่อนมันเปลี่ยนมือใหม่ไง
เออถ้าเปลี่ยนมือไปมันก็จะ
เออแล้วเจ้าของก็ไม่ใครหิ้วใครเล่นหรอกถึงเวลาเอาไปไปไปเลย
เออ ไปเลย ไม่เคยอาบแดดด้วย
ไม่เคยอาบแดด
เล่นแต่เล่นหมดวัน
ว่าเล่นอย่างเดียวว่างเอาไปเลยเพราะว่าง
เออ
ตีไก่ขับรถ
เออ
เจ้าของไม่ได้อยู่เฉยๆไปละไปหมดวัน
แล้วไปไปหมดวัน อันนี้ชิงที่สองมาเนาะ
สิ่งที่สองมา
<laughs> กี่ต่อวันนั้นนะ
โอ้ยี่สิบเจ็ดต่อเลยวะพวกโคราชมาวันนั้นน่ะ
เออเออมาจากต่างจังหวัดด้วยเนาะ
เออต่างจังหวัด
อ้าวตัวนี้นะครับเจ้าท่าหลุงเนาะ นกหกเจ็ดปีคารมนะครับ ไม่สมบูรณ์ทุกอย่างเนาะลุงเนาะ
เออตามเสียงมันนะ
เออ เอออ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไปเพียงนี้ขอบคุณที่แบ่งให้ครับอ่ะลุงวิทยาลาสวัสดีครับผม
ครับผม